เอาละฮะก็ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่ผมเองgarrygodTV นะครับตบมือให้หน่อยครับ
ไหนวะคนไหนวะเหมือนกับอะไรวะหญิงเที่ยว
วันนี้มาอยู่กับ เพื่อนๆนะครับทุกคน
คนนี้เหรอ
วันนี้กับในเกม
อืม
Broken Bro อะไรสักอย่างจำไม่ได้โอเค
หน้าตาเขาเต็มดี
เดี๋ยวไปพิมพ์ก่อนว่า
เพียงเพราะต้องการตอบแทนเขา
โอเค
ช่วยฉันตามหาคุณพ่อเท่านั้นค่ะ
พิมพ์มา จะได้เข้าใจเจอ อ้าว
เป็นเช่นนั้นจริงหรือ
มันมาชนกูเหรอ ถ้าใครชนกูนะทำไมเสียงมันเงียบจังวะโอ้ก็มันก็ปิดเสียง ก็ปิดเสียงเปิดเสียงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เคยรักใครทั้งนั้น
อ่า
ไม่ได้ก่อนผมจะไม่เกมไม่ผมจะติดกีตาร์
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้
ฉันมีคนรักของฉันอยู่แล้ว
อ่า
เสียงโคตรเพราะ
คิดนา
วิ่งวิ่งวิ่งเลยครับเลยครับ บึ้ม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  ไม่
เบิร์ดอะทีหลังที่มันแคบๆไม่ต้องเดินก็ได้ลูกวางไว้แถวก็ได้
หาบ้านไปนะหาบ้านหาบ้านนี่ไงบ้านเรา บ้านเราต้อง รวยดัน
อ่า
หรือเปล่า บ้านเรามันไม่รวยไง ร้องไห้
ถ้าอยากไม่น่าไปแบบ
รถ
คุณชายอาจจะต้องเป็นเจ้าชายที่แท้จริงแน่ ถ้าขอบใจมากสำหรับน้ำใจคุณป้ากับแพรดา
อะไรนะ บ้านนี้ห้ามเข้าทำไมบ้านนี้เขาบอกห้ามเข้าแล้วเขาเข้าได้ปะวะ
ฉันขอ
อ้าวบ้านนี้ห้ามเข้าแต่เข้าได้เอ้างงอะเนี่ย
เพียงแค่มา
บ้านนี้ห้ามเข้าแต่เข้าได้ ร้านวิ่งเสร็จกู ระวังให้ดีๆ ผมมีคำเตือน ถ้าแกไม่ยอมปิดบ้านแล้วก็ แกจะได้โดนดีไปละ
ฉัน
อ๋อ
ถือเป็นการตอบแทนของข้า
เคยรู้ป่ะทุกคน
ที่เจ้ามาช่วย
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
อีกอย่าง
เดี๋ยวนะขอหาที่ดีๆก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
กฤษณาคงอยากมาเยี่ยมท่านอาจารย์
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็พุ่งมาเลยวิ่งพุ่งพุ่งพุ่ง มันจะ อย่า เอาเลยเอา ทำไม กัน ทำไมบ้านมาถึงหรอโอ้ยไม่ใช่ละ ทำไมบ้าน ทำไมบ้าน ไอ้ฉันนั่นใครเนี่ยอ๋อ ฉันนี่คือผู้หญิงไอ้ว่าผมไม่ใช่แน่นอน ไอ้เหี้ย จะไปดีกว่า
ฉันโตแล้ว
ลั่นละลั่นละละ
ฉันไม่จำเป็นต้องมีคุณ
ทำไมเขาบอกว่าได้ห้ามเขาหรือว่า จะมีสิ่งลี้ลับ ที่เราไม่เคย ได้เจอ ซ้าย อันนั้น เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวเอาระเบิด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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงดิ่งตรงดิ่ง ตรงนี้มีตู้เซฟดี เยอะดีเยอะเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้เหมือนกันวิ่งเยอะทางนี้ไม่มี มีทางนี้มีไหมมีไหมทางซ้ายขวาเจอแล้ว ดูบ้านนี้ มันเหนื่อยมากใช่ไหมเหนื่อยมาก วิ่งเยอะวิ่งเยอะเร็วเร็ววิ่งวิ่งด่วนๆ โอ้ยชิบหายโอ้ยล้มว่ะ วิ่งเอาไว้วิ่งเอาไว้วิ่งเอาไว้วิ่ง ทำไมค่อยรู้ตัวแล้ว อะไรครับ มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ไม่ทุกคนบ้าน อะไรของมันวะ ก็เดินดีครับ เข้าไปในบ้านดีกว่า ปัญญาอ่อนดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า
ทำให้เก็บงาน
ขอตัวนอนดีกว่าร่อนเร่น สบายอุ่นจัง เฮ้ยมันจะมีใครเข้าบ้านกูปะวะตู้เซฟอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะอ๋อตู้เซฟอะไรกัน ตู้เซฟอยู่ตู้เซฟอยู่ ตู้เซฟอยู่ไหนหาคนทุกคนจะไม่ มาปล้นบ้านกูเฮ้ยเฮ้ยปล้นเหรออันนี้โอเค ตรงนี้โล่งใจ มีใครเข้าบ้านกูใช่ไหมไฟฟ้าโอเค โล่ง ไปดีกว่าโอ้โห ลบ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 เกือบชนคนตายแล้วอีกเลย พี่วิ่งเดี๋ยวพี่โอเคพี่โอเค มุมตรงดิ่งเลยพี่ โอ้โหคราวนี้ไม่ยาวคราวนี้ไม่ยาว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 
เสียงอะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย หักมุมเลี้ยวหักมุมเลี้ยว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 ขวาเลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยว ตรงดิ่งแล้วกันนะ เลี้ยวเลี้ยวไหนเลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายนะทุกคน จำมือ โอ้โหไม่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นักซิ่งเลยนะ แต่เราไม่เอาเหมียวเหมียว ทุกคนครับถ้าผมให้ดูชัดโอ้โห ทำไมมันโล่งโจ้งเลยวะ คราวนี้ เงียบกริบแสดงว่า เดี๋ยวผมลืมตั้งอาชีพนะฮะยูทูบเบอร์ เฮ้ยยูทูบเบอร์ลงโทรศัพท์สิ ผมจำได้ ฮัลโหลอืมหล่อเหมือนกันนะเนี่ย บอกตัวเองอีกไง อ่ะฮัลโหลครับอ๋อ อ๋อมีงานให้ติดต่อครับ ตัดต่อครับ อ๋อ เออมีงานตัดต่อครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมทำงานให้นะครับ โอเคครับผมครับ อืม โอเคครับ เราตัดต่อนี่ไงโอเคขอทำงาน Roblox ก่อนนะทุกคน ให้ทำงานแล้วใช่ไหม ยังเปิดคอมมาเปิดคอมแล้วอ่ะ เออหาข้อตัดต่อรูปเลยตัดต่อรูปเลยครับเอารูป Roblox ครับโอเคเอารูป Roblox เออ Roblox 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 อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้ว ปิ้ง โอเค เนี่ยแม่ไหนไม่รู้ ปิดคอม เออ ว่าผมไม่เอาเสือส่งให้ดูฮะ
ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมคุณหนูพาราถึงยอมให้ฉันส่งธนาไปตกแคนาดา
อ๋อ ไม่เคยทำอะไรเฮ้ย
รู้ก็รู้อยู่ว่าสองคนนะ
ไปทีวีดีกว่าทุกคน
พาราก็คงคิดดีแล้ว
อ่ะ
คงไม่ทำแบบนี้หรอก
เออ เออเออเออ
จริงๆนะ
อยากรู้
ไม่ยอม
เออเฮ้ยเขาที่ผมมีอะไรอ่ะสนามบิน เครื่องบินติดใส่ โห มีเครื่องบินติดด้วย ดูใครเฮ้ยมัน เฮ้ยทำไมคนนะพวกนั้นเขาตั้งใจเรียนกันเนี่ย เหมือนเราเลยฮะก็ว่าแล้วมา ผมไม่เคยตั้งใจเรียนหรอกเอาไปจ้ะ แกไม่ผ่านฮะผ่าน Survival เฮ้ยอันนี้มันนักดู Survival นะเนี่ย ผ่านนะผ่าน เฮ้ย บ้านไฟไหม้เฮ้ย ห้องนั้นเหมือนบ้านเราเลย วาดดูป่าวะน่าจะไม่ใช่หรอกมั้ง อะไรแค่นี้โอเค เฮ้ย มีชายหาดด้วย น่าสนใจน่าสนใจ อะไรได้สองอ๋อ ลบกัน ตรงนี้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจกว่าเว้ยดูเป็น ครอบครัวดี แต่เราไม่มีสิไม่มีแฟนอะ ขอบคุณครับคืออะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอดู <coughs> อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้วิวหนูนะคะเอ้ยไม่ใช่ละ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ข่าว ว่าผมจะมาสัมภาษณ์ข่าวเพราะผมเห็นธนาคารถูกปล้นนะครับ แล้วพอดีว่าผมเนี่ย เป็นคนปล้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เฮ้ยคุณครับคุณ
เออ
เป็นไงแม่อ้อยอ้อย
คนปล้นเลยโอ้โหจะ
เออสามที่
เออ
โอ้หมดแล้วเหรอโอ้เสียดายหมดแล้วโอ้โห
สู้ สู้ต่อไปแม่
โอ้โหหมดแล้วโอ้
สู้อยู่ทุกวันนะ เออ
ไอ้ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเฮ้ย ตู้เย็นเก็บพิซซ่า
แม่มีตามหาอยู่
หิวน้ำอ่ะเอาน้ำดื่มมา
ทำอะไรหน่อยมันก็
จะ
ลำบากไปทั้งตัวแค่นั่งนอนเฉยๆมันก็ดีอะ
ดื่ม โอ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนาะ
้สดชื่น โอ้หิวอะไร เอาพิซซ่ามากินสักอันหนึ่งแล้วกัน
ไม่คนเรามันก็ต้องเปลี่ยน
งอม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 
อิริยาบถแม่
อร่อยสดชื่น
อย่าบ้าเลย
ไม่อยากจะโม้ นี่คืออะไรเอาสักอะไรเอ้ยล้างมือก่อน ไหนทุกคนต้องล้างมือเป็นประจำนะ
โชคดีนะเวลามองลงไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็
โอเคล้างมือเสร็จแล้ว
เฉยๆอ่ะ ถ้าขยับหน่อยมันก็ ถามที่มัน
คุณไอดา
ไม่เหมือนตัวเองเลยมันรู้ตัวบ้า
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เอ้ยเหี้ย
ช่วยผมด้วย
เออ
ใจเย็นนะ ช่วยผมด้วย
เออพูดลำบากนะไม่รู้เป็นอะไร
หนีไปแล้ว
อะไรไอสัตว์
แล้วทำไมไปถึงบุกที่นั่นล่ะ
ไหนดูหน่อยซิ
เออ
ตกแต่งบ้านมันไม่ใช่
เออ ก็ยังไม่รู้ว่าโอ้เป็นอะไร
คุณโตโล
นี่ผมจะตกแต่งบ้านให้มันทา
เวลา นั่งทำอะไร
สวยๆอะนะ
นี่แกสร้างเรื่องมาตลอด
ผมชอบสีอะไรนะทุกคนเดามาสิฮะผมชอบสีเหลืองอะ
มันลำบากไปทั้งตัวเขา
ผมเป็นคนช่วยพระสุธาออกมาจากเหวลึกนั่น
เออ
บ้านเป็นสีเหลืองหมดเลยเอ้ย
ผมเห็นว่าเขาหน้าตาสนใจคุณไอดา
บ้านกู
เออ
ผมก็เลยให้เขาปลอมตัว
แล้วถ้าเป็นสีเขียว
เพื่อจะได้เข้าเมือง
เออ
ไปแก้แค้นพ่อของเขา
ถ้าทำไมมัน
เออ
สีแดงฉานก็ได้นะเออกูชอบสีแดงมากกว่า
อ่าพอเริ่มเห็น เออ
ดูเป็นถ้ามันไม่ชอบอะไรอะ
ฉันไม่เชื่อคุณ
ไม่เข้าใจเลย
ผมมาด้วยตาของฉันเอง
เอาสีแดง
ไอ้นั่นคือชาวบ้านที่พระสุธาฆ่าตาย เขาเริ่มดูดพลังชีวิต แต่ตอนนี้พระสุธามีพลังมากขึ้น
เออ เออ
มันสามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วมันกระโดดมันทำลายล้างเมืองนี้แล้วด้วย นั่นก็คือวันสังหารของ
บ้าน ยูทูบ ยูทูบ เบอร์โอเค
เออ
ในนาม แก รี่ก็อด ทีวีได้ปะ
เออ
นายกรัฐมนตรีแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยระบุตั้งเป้าต้องเปิดประเทศภายใน
โอ้ย
120 วันนับจากวันนี้
มันติดกันนั้นได้ปะ
หลังปูพรมฉีดวัคซีนโควิด -19 เดือนละกว่า 10 ล้านโดสทั่วประเทศ
ไม่ได้นะเอาหากันเลยถ้าจะเอายูทูบบ้านยูทูบเบอร์
โดยให้หน่วยงานภาครัฐและผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมเพื่อให้ประชาชนกลับมาทำมาหากินได้อีกครั้งตามกรอบเวลาที่
มันก็ไม่ได้ ไปเล ย
มันจะได้เลย 120 วันน่ะ
ระบุ โดยนำร่องเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตพร้อมยอมรับว่าการตัดสินใจของตนวันนี้มาพร้อมความเสี่ยง
โอเค นี่ เรียบร้อยยูทูบเบอร์การิกทีวี
ที่อาจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แต่ถึงเวลาต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันเพื่อให้ประชาชนและประเทศอยู่รอดโดยไม่สามารถรอให้ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 โดสทั่วหน้าต่อได้
โอเคก็ยังไม่ได้เป็นยูทูบเหมือนกันเอาสีส้มเลยไอ้สีเหลือง นะฮะ มือถือการิกทีวีนะทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม โอ้โห
เผยนาทีรถเก๋งขับปาดหน้ารถบรรทุก6ล้ออย่างกระชั้นชิดเสียหลักพลิกคว่ำกลางถนนสายลำปางเชียงใหม่ขาขึ้น
ห้องนี้เขาดีจริง ไปหาอะไรทำกันดีกว่า
เออ
บนดอยขุนตาลบริเวณโค้งลำโมงที่ตำบลเวียงปานอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางทำให้คนขับรถ6ล้อและแฟนสาวที่นั่งมาด้วย
มันจะบ้าเหรอไงวะ
เฮ้ย
บาดเจ็บตำรวจเร่งหารถเก๋งคันก่อเหตุ
จีบกันได้ไงวะ
อ
มาสอบปากคำ
ของนี้
ืม
แปลกนะ
แต่ฟอร์มอยากจีบ
ก็ยังโชคดีนะแม่
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรชรู้สึกเย็นสดชื่น
มันทำอะไรกัน
บาดเจ็บเฉยๆก็ยังดี ไม่ถึงแก่ชีวิต อ่า
โอ้14 นาทีแล้วเหรอ
ถังที่นะที่
เอา 15 นาทีเดี๋ยวผมจะหยุดคลิปนี้ละ
หัวปลารถ
เดี๋ยวจะไปต่อคลิปต่อเพราะว่า
ดาวเทียนี่อันตราย
ผม ถ้าลงคลิปผมทำได้แค่15 นาที
มันไม่ใช่
ขับก็
นะทุกคน
การแค่ขว้างมันคือรัง
เร็ว จะรีบไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยว
เพราะคุณจะระแวง
14 19โอเค19แล้ว
และแบบนี้จะเรียกว่าความรักครับ
ไหนลองไปทดสอบกันมา อันนี้มาเดินทัวร์แมปดีกว่า
โอกาสแสดงความเป็นเจ้าของทำให้คนอื่นเขารู้ว่าฉันมีความมั่นใจในตัวเองเลย
EP แรกเดินทัวร์แมป
ทุกคนจันทร์ถึงศุกร์ 19 นาฬิกาเริ่ม 22 มิถุนายนนี้ทางช่อง 3 กด 33
แมวเป็นแมวโจรนะ ออกสนามบินดีกว่าเรากำลังจะไปต่างประเทศ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มันอยู่สนามบินแล้วเหรอเนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราอยู่สนามบินแล้วทุกคน มาปิดไฟได้หรือเปล่า
เออขอถังขยะเรื่อยมา
เอา เปิดไฟ
หน้าที่ลงไป
เรามาต่างประเทศแล้ว กูขับเรือ เร็วๆ โอเค งั้นเอาจบไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอันนี้เป็นการทัวร์แมป